อ่ะ
ก็แต๋ว
รอไหม ต่อไป
กันลกคนแก๊สยังบ่เปิดหั่น
บ่ยังไม่ได้ซอยยังไม่ได้เตรียมเลย
มาขวาเล่นบอก
ผัดถั่วแขก ถั่วแขกที่คัดเมื่อกี้เลย นี่มักใหญ่มันเราจะเอามาให้กับข้าว ล้างแล้วเนาะอันนี้ที่ซอยแล้ว
บ่ซอยเสียงตัดเอาอันเตอน่ะ
บ่ ตัดเอา เครื่องปรุงมีอะไรมีกระเทียมโทนผัดไปก่อน พริกหนุ่ม มีขมๆนี่ไม่ใช่นะเมื่อกี้ตอนนี้แท้ๆ
ก็ไอ้รถเอาไปซอยมักทั่วผัดตัดมักทั่วพุ่นกับ
มันมีอยู่นี่เดียวปิดตันเต็ม นะพริกอันนี้พริกหนุ่ม <coughs> ใหญ่ละมีหมู
สิหมูมักทั่วยังบ่ซอยหมดมักทั่วน่ะ
แล้วก็ถั่ว
เอามีดควดบัดเดียวก็ได้แล้ว ปกติจะซอยเสียงๆบางๆนิดนึงนี่มันคนหั่นๆนะสิอ๋อ ง่าย
มาละ ใส่พริกซะมันเรื่องนี้นึงละ
มะเผ็ดกับมะทั่วพออีทอกัน
ผัดพริกใส่ถั่วแขกแล้วก็ใส่หมู ผัดน้ำมันห้อยธรรมดานี่แหละ แล้วนี่กี่ขวดชิ้นส้ม
ผัดใส่กระทะนั้นพุ่นค่อยว่า ก็สินส้มน่ะอันนั้นน่ะ
ยังทอดยังนี่
ทอดปลา พอแล้วพอแล้วน้ำมัน
แห้งเราประเทศคลิปงานแฟนๆจะขึ้นว่าท่า <coughs> นี่ได้เก็บทั่วมากก็เฮ็ดคลิปกันเนาะกันดู
ขยับเข้าไปหน่อยนิดนึงไหม เออ น้ำมันพอตกนุ่มมอง
เอามาอย่างนี้ละ
อีทอดเออนะเอาไว้หั่นมันค่อยทอด
เลย
แก้มไว้หั่นมันค่อยทอด
ว่าบอก เอาไป
นี่บ่ซอยใส่จุ่มกำหนึ่งแซ่บเลยอีพอกินกำหนึ่งก็
เอาละ ผมก็กิน แล้วกระเทียมโทนห้องแล้วก็ตามด้วยหมู
นี่มาตำมะเผ็ดกัน มะเผ็ดก็บ่สุก มะเผ็ดเปื่อยแซ่บ จะเลยมะเผ็ด หมูก็เป็นน้ำล้างก็ประหยัดน้ำ
ผัดผักเผ็ดนั่นแหละผัดพริกหยวก แล้วมีเมนูมาเสริมบางตัวแค่ซอย ผัดมะเผ็ดสุกกับซีนพอสุกได้ที่แล้วก็เอามะทั่วลงเลยเอาไปบริเวณเพื่อ พอมียังรอมันสุกเนาะเติมน้ำตาลเติม เนี่ยซอสเสิร์ฟ
ใส่น้ำตาล
ว่าไป
น้ำตาลรสดีน้ำมันห้อยพอ รสดีมันเค็มอยู่
เติมน้ำตาลจากบวงหนึ่ง
น้ำตาล
มักหวานหน่อยน้ำตาลล่านิดนึงเนาะ น้ำตาลด้วยน้ำมันหอย ที่จะแดงหมด คลุกเคล้าให้เข้ากัน
รสดีเด้อใส่แหละ
แล้ว น้ำตาลกับซีน
รสดีก็ใส่ละ กระทะให้มันสุกหล่อให้มันทั่วสุกขึ้นหน่อยหนึ่ง ซีมันน้ำมันดิ
อร่อยหวานๆของจาง เพราะว่า
จางกับน้ำซอสใช่ไหม ลุงคนซีมเซ่ๆ
ร้อนชิบหาย มันร้อนไม่ต้องชิม
มันร้อน
ร้อนจัดมันเรื่อง วันนี้ก็ เอาฟ้าหม้อครัวไว้
ป้าวรเจ้าทุกคนพรุ่งนี้เลย
นี่เบาแก๊บอันแก
โอ้ผมว่า
ยกขยับกลมาข้างขึ้นนิดนึง เออนั่นแหละ
ใส่ฝาหม้อครัวไว้สนนบ่สุก เพราะว่ามัน เป็นชิ้นหน้า
ถ้าซอยบางๆนี่อันนั้นเนาะ ไม่เดียวกับสุก
เดี๋ยวก็แซ่บแล้ว
รสชาติเลยล่ะอยู่คั่วข้างล่างมันนั่นเลยเอามาทั่วโปะไว้น้ำมัน คั่วข้างล่างจะไฟอีแห้มไม่หม้อนะคน บนนึงก็สุก
วันนี้ พระเอกเขาจีซีมคือไอโรสเซโรสเขานี่แหละ
แซ่บไรเด้อ
เราซีมใน
สิมะขวดเนาะอันนี้เป็นอันนี้นะ
ผัดมักถั่วแขก
อันนี้ดิบๆอยู่แต่อันนี้ผัดแล้ว
ผัดแล้ว จากเขาเก็บมุกไปซีมไม่ได้
ใช่ปะ
โอเคนี่คือ
ถ้าไม่ได้ผลยาหมดเนาะหอมหอมมันยาน่ะ
คั่วมักถั่วแขกบ้านเขา
แต่มันหอมมันยาเลยเนี่ยนะ
ใส่หมู โอเคสบายดี
กินดิบก็ได้ บ่แต่กินดิบก็ได้นะ
จบแล้ว